อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับเอาพ้อกันแล้วนะครับ หลังจากบ่ได้พ้อกันมาโดน ตั้งแต่ไถนาหดแล้วครับ ผมตอนนี้มีเวลาจัดรายการจักเทีย นะครับ เทียนี่ก็งวดนี้ก็หัวตะว่างครับ ก็เลยคิดฮอดคิดถึง ผู้ติดตามแล้วก็ผู้ชมนะครับ ทางช่องพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ เอาวันนี้ครับ ผมสิมานำเสนอ นะครับ การพัฒนารถไถน้อยจ้าวแรดดงครับ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่ นะครับ เอาครับ เดี๋ยวนี้รถไถน้อยจ้าวแรดดงนี่ ได้ทำการ เฮ็ดกองนี่ครับ นี่ เบิ่งจากท้ายนะครับ มันอาจจะสีดำอาจจะมืดเนี่ยเอาเบิ่งทั้งนี้ครับ นี่ครับ กล้องที่อยู่หลังเบาะ คนขับนี่ครับ นี่ เป็นกล้อง เก็บวัสดุอุปกรณ์เคียงไม้เคียงมือ ในการซ่อมแซมรถ หรือ ใส่ห่อเข่าห่อน้ำนะครับ นี่ เปิดได้ครับนี่เปิดได้ นี่ฝาเป็นเหล็กครับเป็นเหล็ก นี่ เป็นกล่องเครื่องมือครับ ใส่ขวดน้ำกินก็ได้ใส่ห่อเข่าก็ได้ครับ ใส่เครื่องมือเครื่องมือเฮา อ่า เวลารถมันเสียมันห่างมันเพ่เฮาก็สิได้ เอาอุปกรณ์เก็บใส่ในนี่แล้วก็เอามาซ่อมมาแซม นะ ให้มันท่วงที่ใส่งานได้สะดวกสบาย นะครับ เป็นกล้องเหล็กครับกล้องเหล็ก มีสายโยกปิดพร้อมนี่เห็นไหมครับนี่ นี่ สวยงามครับ น่า ดู เฮ็ดให้รถมี ราศี มีสง่าราศีขึ้น อ่าเกิดความสวยงาม นะครับ เพราะว่าสิเบิ่งทั้งข้าง นะ เบิ่งทั้งหลัง นะครับนี่ เบิ่งทั้งหลัง เบิ่งรอบๆนะครับ นี่ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับที่เอารถมาเฮ็ด เมื่อ ได้เห็นคลิปนี้อ่าคลิป พ่อใหญ่เปียกลงนี่ กล่องเก็บวัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ ของรถไถน้อยจ้าวแรดดงเฮานี่ นี่ ก็เว้ากับ อีพ่อใหญ่หลวงซะนะครับ ผมต้องการกล่อง เก็บอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือติดรถไถ นะ ก็บอกกับเรานะให้เราจัดการให้ ให้เราเอาใส่ให้นะครับ นะ มีสายโยมีหยังใส่กุญแจอย่างดี บ่ตกหล่นบ่หายนะครับ ลูกค้า ท่านใดที่เอารถมาเฮ็ดก็ ขอให้ รอ รอในเด้อพ่อใหญ่หลองฝากมาว่า มันอยากซ่าเนี่ยมันเข่าเคี้ยว ปัญหาอุปสรรคก็มี ขอโทษหลายๆว่าสั่นนะครับแล้วว่า นะครับเร่งให้อยู่ ตามคิวลาบ่ได้ลัดคิวดอกว่าสั่น นะครับเนาะ เอา บ่ว่า ผู้ ลูกค้าอยู่ใกล้ลูกค้าอยู่ไกล นะ แล้วก็พวก เอฟ ซี ผู้ติดตามอยู่ทั้งต่างประเทศ นะในประเทศ นะเพิ่งกระโทรมานะครับ นะ มากหลาย นะครับเด้อ คลิปนี้ก็ มานำเสนอ อัปเดต การพัฒนา รถไถน้อยจ้าวแรดดงติดตั้ง กล่องอุปกรณ์เครื่องมือ นะ สวยงาม อ่าสวยงามอีหลีครับ นะ อ่าสนใจกะ ผู้ใดเอารถไถมากะ บอกพ่อใหญ่หลวงซะ ให้เราเฮ็ดให้ แต่ว่าค่าเฮ็ดกะ อันเราขอเพิ่มก็ อันเราห้องแพง นะเขาก็ขอเอา เอาต่อง่ายๆดอกพ่อใหญ่หลวง นะว่าจะถือใจ เรามักย่องตัว เอาคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ จากพ่อใหญ่เปียก จ้าวแรดดง